จัดสุดในสัปดาห์นี้นะคะมาจัดสร้อยคอ 5 บาทห้อยได้ 4 องค์ค่ะเก๋มากตั้งใจมาจากประจวบเลยนะคะ ขอบพระคุณมากๆเลยนะจ๊ะ อีกเส้นหนึ่งห้อยได้หน้าหลัง 2 องค์เป็นอะไรที่ฮิตฮอตมากสินค้ายอดฮิตของทางร้านของเราตลอดกาลสายหนังค่ะเซอร์ไพรส์จะซื้อให้แฟนจะซื้อให้พ่อให้แม่ให้ปู่ย่าตายายจัดได้หมดเพราะตัดได้ตามขนาดข้อมือ ซึ่งเป็นแผ่นทองคำแท้ๆ 0.2 กรัม เลือกเปลี่ยน mix and match สายสีลายที่ชอบได้ตามแบบที่ชอบสำคัญของของขวัญและจัดส่งให้ฟรีถึงหน้าบ้านเลยจ้ะค่ะ1690 และ 1790 แล้วแต่สายที่ชอบเลยนะคะ The best of the best selling ก็ต้องเป็นสินค้าชิ้นนี้ค่ะ สำหรับท่านนี้นะคะต้องตีมเปลี่ยนสำหรับสร้อยคอที่ดูแล้วคุ้มค่าสุดๆ เปลี่ยนไปเลยค่ะสร้อยคอที่ห้อยได้ 3 องค์แบบเก๋ๆฟินๆ และต่อด้วยตัวก้ามปูทองคำแท้ไซส์เล็กจิ๋วค่ะคุ้มคุณภาพมากๆ เปลี่ยนทีเดียวจัดยกเซตเลย โอ้โหอลามคอสุดๆดูดีมากในแบบสไตล์ที่ตัวเองชอบต้องเป็นแบบนี้แหละ ต้องเหมือนใครเราว่าเท่นายก็เท่จริงๆอ่ะคุณนะคะ และสำหรับใครที่กำลังวางแผนที่อยากจะเลี่ยมแหวนพระนะคะ ลองดูดีไซน์นี้ค่ะ เป็นการยกหน้าแบบชั้นเดียว แต่ว่าดูเก๋และดูดีแบบมีสไตล์ที่ไม่ค่อยซ้ำกับคนอื่นที่ซอแนะนำนะคะอยากจะให้เลี่ยมเป็นไปในสไตล์ที่แบบเห็นหน้าหลวงพ่อกว้างๆแล้วก็อยากป้องกันหน้าพระป้องกันสึกได้อีกเลี่ยงเรียบเงายกแผ่นทองสูงยังเสริมท้องวงให้ดูหนาแบบปึกๆอุ้ยใช้งานแบบยาวๆไปเลย ต้องกลัวสึกเลยจ้ะว่าเสริมท้องวงให้หนาขนาดนี้แล้ว รู้ว่าจะแข็งแรงระดับไหนนะคะ ใช้งานขนาดไหนก็ทนแน่นอนขอบคุณลูกค้าที่ให้เกียรติไว้วางใจมาใช้บริการที่ห้างทองรักสิริคลองหลวงของเราค่ะดูดีมากๆ ไม่ว่าคุณจะเป็นแบบไหนมาจัดสุดกันที่ห้างทองรักสิริคลองหลวงของเราค่ะ ไม่ทำให้คุณผิดหวังแน่นอน